เอาละฮะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Echocalypse กันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ทุกคนเนี่ยรอคอยกันอย่างล้นหลามและรอคอยกันอย่างยาวนานมากๆนะครับนั่นก็คือโมริ SSR นั่นเองนะครับนี่เลยครับโอ้โหแม่สาวน้อยที่หลายๆคนรอคอยนะครับด้วยหนึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมทุกคนถึงรอสุ่มตัวนี้นะครับ skill มันมีโจมตีพวกแถวหลังและตีหนักมากๆ 2 ตัวลิงก์มันเนี่ยหาค่อนข้างที่จะง่ายสุดๆนะครับเนี่ยอย่างพวก ดีน่านะครับที่ช่วงแรกๆเนี่ยน่าจะได้กันอยู่แล้วหรืออย่างแม้กระทั่งพวกนี้นะครับที่เป็นพวกระดับ SSR แจกฟรีเนี่ยครับแล้วก็อีก2ตัวอย่างบีมกับทเวเลสเนี่ย2ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกตอนสุ่มการันตีใน 2-3 รอบหลังได้ด้วยนะครับหรือว่าตัวแจกฟรีที่เปิดตามกล่องได้อีกหรืออาจจะสุ่มแล้วก็เผลอได้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเทียบกับพวก SSR ก่อนหน้านี้ที่เป็นตัวโหดๆเหมือนกันแต่ทำไมคนถึงไม่ค่อยสุ่มเล่นกันเพราะว่าตัวลิงก์มันหายากแล้วบวกกับว่าตั๋วสุ่มก่อนหน้านี้มันก็เก็บค่อนข้างยากเหมือนกันทำให้ทุกคนเนี่ยพอเก็บตั๋วสุ่มมาถึงณตอนนี้เนี่ยน่าจะมีประมาณสัก 50-60 ใบเป็นขั้นต่ำแล้วนะครับและเราเนี่ยยังสามารถเก็บที่จะเอาเลขการันตีเนี่ยเพื่อมาสุ่มในตู้โมริได้ด้วยนะครับทำให้คนเนี่ยมารอในตู้โมริกันเยอะมากๆเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสุ่มเหมือนกันนะครับจนกว่าจะได้โมริเนี่ย 50-60 ใบเนี่ยไม่ได้ไม่เลิกนะฮะ <laughs> ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1 Subscribe และ1กระดิ่งด้วยนะครับมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวโมริกันสักนิดนึงตัวนี้เนี่ยเป็นสายจู่โจมทรงพลังนะเป็นสายโจมตีหนักเลยแหละ skill แรกนะครับแค่ skill แรกเท่านั้นนะตัวนี้เนี่ยยังสามารถทำความเสียหายแถวหลังฝ่ายศัตรูได้ด้วยนะครับมาดูที่ skill 2อันนี้ก็ทำ damage แถวหลังฝ่ายศัตรูเหมือนกันนะครับแล้วมีโอกาส 40% ที่จะทำการฟื้นฟูค่าปรับแต่ง2แต้มนะครับใน skill ครั้งนี้เนี่ยเสริมพลังอีก 10% นะเห็นไหมนอกจากโจมตีแถวหลังยังไม่พอนะมันยังโจมตีหนักอีกด้วยทำให้ฝั่งเราเนี่ยเคลียร์แถวหลังฝ่ายตรงข้ามได้ดีขึ้นแล้วแถวหลังฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถ้าเราเคลียร์แล้วมันมีดียังไงนะมันมีดีตรงที่ว่าแถวหลังเนี่ยส่วนมากจะเป็นตัวบางหรือไม่ก็ตัว damage หรือตัวสาย sup นะครับและถ้าเกิดเราเคลียร์พวกตัวพวกนี้ก่อนเนี่ยทำให้โอกาสที่เราจะชนะฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีเยอะขึ้นนะครับส่วน passive เนี่ยขณะทำการโจมตีใดก็ได้นะครับจะทำการขโมยพลังโจมตีของเป้าหมายถึง 5% เลยนะครับสูงสุดไม่เกิน 20% และมันอยู่ต่อเนื่องทั้งแมตช์นะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะค่อนข้างดีจัดๆเลยนะสำหรับ skill passive นะครับมีขโมยพลังโจมตีมีอะไรพวกนี้ด้วยทำให้มันตีแรงขึ้นแล้วก็อย่างพวกตัวลิงที่ผมได้เกริ่นไว้เมื่อกี้นะเห็นไหม บวกพลังโจมตีนะครับบวกค่า HP พวกนี้เนี่ยก็ถือว่าบวกค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วก็ถ้าเกิดโมลีเนี่ยใส่เป็นอาวุธประจำตัวของตัวเองแล้วด้วยนะครับตัวนี้จะทำการเพิ่ม damage พื้นฐานของ skill เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 25% โอ้โหแต่ตู้นี้ผมไม่พอนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องใช้เพชรสุ่มสักหนึ่งที เผื่อจะได้นะมาเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มตู้โมลีกันสักนิดหนึ่งครับ10ทีแรกเปี้ยงไปเลยครับไม่ต้องพูดว่านำเพลงอานันตาป่าชาเยอาปาติเทเทนามาลูกพ่อสีส้มมาก่อนเลย สีม่วงนะเมื่อกี้ถ้าผมมองไม่ผิด <laughs> 10 ทีแรกถือว่าเจ๋งเลยครับไม่เป็นไรครับไปต่อ3 2 1นะโมนะโมนิ้วหนึบมานะโมนะโมนิ้วหนึบนี่ต้องลองเพื่อขวัญกำลังใจกันสักนิดนึงนะครับสีส้มไหมเปี้ยงสีส้มมาแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าเป็นตัวอะไรโมลีโอ้ โอ้โห ดวงดีเป็นบ้าเลยนะครับโมลีออกตั้งแต่20ทีแรกนะครับแบบนี้ถือว่าไม่เจ๊งนะเนี่ยผมชอบเกมนี้อยู่อย่างหนึ่งนะครับคือเวลาสุ่มหลังจากที่ลองสุ่มมาพวกตู้ก่อนหน้านี้ 2-3 ตัวแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเลทออกง่ายนะครับเดี๋ยวลองสุ่มอีกสัก10ทีแล้วกันตั๋วมันเหลือครับทุกคน <laughs> ตั๋วเหลือไม่รู้จะไปทำอะไรนะลองสุ่มสักหน่อยโอ้โหสีม่วงกดข้ามเลยแล้วกันนะครับได้ริคินมา1ตัวนะครับโอเคตู้นี้เนี่ยยังไงก็ต้องสุ่มนะผมบอกเลยใครที่เก็บตั๋วไว้เก็บอะไรไว้และขาด damage ดีๆสักหนึ่งตัวผมแนะนำให้เลือกเอาโมริไปเลยนะครับดีแน่นอนมีโจมตีแถวหลังตัวลิงหาง่ายนะอ่ะสุ่มโชว์อีกสัก10ทีแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วอุตส่าห์ดองเพชรเก็บไว้ตั้งนานนะครับ <laughs> มาไหมโหสีม่วงอีกแล้วกดข้ามเลยนะครับยาเรน่านะครับโอเค พอแค่นี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตู้สุ่มอาวุธกันบ้างดีกว่านะครับนี่ต้องใช้เพชรสักหน่อยนึงยืนยันใช้800เพชรนะครับโอเคมา กดสุ่มเลยครับ ไปเยี่ยงเฮ้ย สีส้มอย่างนี้โอ้ย ไม่ออกนะครับไม่ออกเดี๋ยวไปต่อครับ ไปออกตัวบีมซะงั้นนะโอ้โห10ทีแรกนะครับจริงๆมันไม่เจ๊งหรอกแต่ว่ามันไม่ได้ตัวที่เราอยากจะได้อะไม่เป็นไร ขออีกสัก10ที 2,000 เพชรนะครับอุตส่าห์เก็บเพชรมาตั้งนานโอ้โหจบแล้วอย่างนี้ <laughs> โอ้ยพอละไม่เอาก็ได้ แล้วก็มาสุ่มตู้นี้กันสักนิดนึงนะครับทุกคนนี่จำกัดเวลาด้วยนะครับเรามีอยู่16ใบมาอย่างน้อยก็ได้สัก 3-4 ทีแหละเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงตู้นี้ก็ออกยากนะผมบอกเลย มาประเมิน3ทีปึ้งปึ้งปึ้งโอ้2ทีแล้วนะปึ๊บโอเคโอ้โหไม่ได้ดีๆบ้างเลยนะได้แต่ชิ้นส่วนที่สุดท้าย โอ้โห เจ๋งระเนระนาดนะครับตู้นี้ <laughs> แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขาก็มีในส่วนของกิจกรรมนะครับนี่ที่เพิ่มเข้ามาใหม่โมริกิจกรรมพวกนี้เนี่ยหลักๆส่วนมากจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะก็จะมีในส่วนของพวกร้านค้าที่ให้เราเก็บแต้มกิจกรรมนะครับเนี่ยที่เวลาลงกิจกรรมลงด่านนู่นนี่นั่นมานะครับได้แต้มมาเราก็สามารถเอามาซื้อในนี้ได้อันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นพวกบันทึกพวก quest ประจำวันเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเราได้อาวุธสีม่วงก็ยังโอเคครับเนี่ยยังได้พวก ถ้าทะลวงโมลิถึง1ดาวถึง2ดาวถึง3ดาวนะครับเราจะได้พวกตั๋วสุ่มเพิ่มอีกด้วยนะครับภารกิจประจำวันก็จะมีเนี่ยพวกแต้มพวกอะไรเพิ่มเข้ามาให้นะฮะแล้วก็จะมีวงล้อทมินอันนี้ก็หมุนวงล้อปกติเลยใช้แต้มนะหมุนปุ๊บอ่ะผมหมุนโชว์ สักหนึ่งรอบแล้วกันดูดิจะได้อะไรนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยพอแล้วลูกพี่พอแล้วหมุนนานหมุนนาน ได้ตั๋วสุ่มมา1ใบนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้อันต่อมาเนี่ยก็จะเป็น ไฟนอตนะครับอันนี้ก็จะคือ เหมือนลงด่านปกติเลยนะเหมือนทุกกิจกรรมนั่นแหละเนี่ยก็จะมีอยู่3ด่าน3เขตนะครับในแต่ละด่านก็จะมีโหด่านย่อยอีกเพียบเลยนะครับแล้วก็เก็บดาวครบก็จะได้พวกเพชรด้วยได้แต้มค่ากิจกรรมต่างๆด้วยนะครับก็เล่นง่ายๆสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยฝันร้ายอะไรพวกนี้นะครับ ชุดแฟชั่นนู่นนี่นั่นสามารถเข้ามาเลือกดูกันได้นะครับโหน้องโมริ หลักๆกิจกรรมก็จะประมาณนี้นะครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ โอเคนี่ โชว์ตัวซะหน่อยนะครับทุกคนนี่เห็นไหมบัฟผู้นำผมเต็มเปี่ยมแล้วนะครับทีมนี้ดีจัด <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ EP นี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ